กราบเรียน พระสัวประพัฒน์ ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่พวกเราเคารพนับถืออย่างยิ่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นพวกเราไม่ต้องตัดเสื้อแล้วนะครับ จะมีออกมาเป็นระยะระยะ ใครอยากได้สไตล์ไหนก็เสนอมาเราได้พิจารณาตัดสไตล์นั้นเลยนะครับก็วันในหลวงเสื้อเหลืองก็จะออกมาอาทิตย์หน้านี่นะครับ ปีใหม่บอกถามว่าจะเปลี่ยนสีไหม มีอีกแล้ว เพราะนั้นไม่ต้องไปซื้อนะใช้ของท่านนี่ก็เหลือเฟือแล้วนะครับแต่สำหรับสุภาพสตรีก็ซื้อเสริมเอา มางานเราก็ใส่เสื้อเราสบายๆนะครับ แล้วก็ ในวันนี้ก็มีเขาเรียก มี ตำรวจนะพวกตำรวจมา8 คนรวมผมเป็น9เอ๊ะ8ดิ7แล้วรวมผมเป็น8มีไม่ได้เปลี่ยนชื่ออยู่2 คน ท่านศักดิ์ฉัตรกับผมไอ้ศักดิ์ฉัตรเปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ที่อ่านชื่อมาเนี่ยผมไม่คุ้นเลยนะ ผมรู้จักแต่สุขสันต์ส่งประเสริฐ <laughs> เปลี่ยนหมดทุกคน <laughs> เป็นเรื่องที่เขาบอกว่าเปลี่ยนแล้วเจริญเติบโตก็จริงอย่างที่เขาว่านะครับเพราะอยู่กับผมนี่สุขสันต์อยู่กับผมตั้งแต่ร้อยตรีนะครับผมเป็นพันเอกก็อยู่กันเรื่อยมาจนนี้ก็เป็นพันเอกแล้วอีกหน่อยก็เป็นผู้การเป็นนายพลเหมือนกันนะครับเหตุที่เขามานี่ก็เนื่องจากว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขามาอยู่ที่นี่ก็โทรศัพท์ไปหา บอกว่าผมเนี่ยมีพวกอยู่แถวนี้ซึ่ง สมัยก่อนเกษียณเนี่ยก็มาเดินหาเสียงกันเสียงดีแต่คะแนนไม่มี <laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมดูแลให้ บอกดูแลทุกอย่างเปล่าบอกเว้นอย่างเดียวยืมเงิน อย่างอื่นพอได้หมดแต่ยืมเงินนี่ไม่มีเพราะว่า ยัง ไม่เหลือใช้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะที่เราผ่านงานต่างๆมาที่เราไปร่วมงานบุญงานกุศล ที่ผ่านมานั้น ไปกันอย่างคับคั่งนะครับผมก็เชื่อว่าเจ้าภาพก็ชื่นใจโดยเฉพาะผมนั้นดูแล้วก็พวกเรานั้นมีความสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวกันไปไหนไปกันไปเป็นปึกเป็นแผ่นก็เป็นที่น่า ชื่นใจแล้วก็ คนอื่นคนที่ดูคนที่พบคนที่เห็นก็ตกใจแปลกใจบอกเฮ้ยไอ้นี่พวกไหนกันวะนะสมาธิกันเยอะแยะเลยเต็มไปหมดนะอย่างงานสุดท้ายงานแต่งงานของ ลูกเฮียเม้งก็ไปยืนกันเต็มเวทีเลยนะครับคนก็จะมาถ่ายรูปบอกยังไม่ต้องถ่ายเอาชุดนี้ก่อนนะครับนั่นเป็นสิ่งที่พวกเราได้ สร้างให้สังคมได้รับรู้เหมือนกันว่าพวกเรานั้นเป็นปึกเป็นแผ่นกัน แล้วก็เหตุที่มาทานร้านนี้ก็เนื่องจากว่า ท่านศักดิ์ฉัตรแนะนำแล้วก็แอบมาทานกันแล้วนะครับ แอบมาทานโดย มากับ นิพนธ์นะคุณนิพนธ์มาทานกันบอกอาหารใช้ได้อ้าวนั่นมายืนนี่อาหารใช้ได้ อยู่ในขั้นดีแล้วราคาก็ย่อมเยาทำไมเราจะไม่เลือกเราก็เลือกกันสิ นะครับเจ้าของร้านให้คุณสมชายเจ้าของร้าน มาดูผลงานด้วยนะครับว่าพวกเราเป็นอย่างไรก็เราต่อไปอาจจะมีความสัมพันธ์คุ้นเคยกันก็อาศัยบริการกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ขอมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปหน่อยตบมือหน่อยครับ
นะครับแล้วก็สมาชิก กลุ่มมิตรสัมพันธ์ 50 ทุกท่านนะครับ ผมพันตำรวจเอกกิตติธเนศธนนันทวีสินชื่อเดิมก็อย่างที่นายบอกก็คือสุขสันต์ส่งประเสริฐนะครับ ผมเป็นนายตำรวจติดตามท่านธวัชชัยตั้งแต่สมัยผมยังเป็นรองสารวัตรเด็กๆนะครับจบใหม่อยู่สน.ประชาชื่น ช่วงนั้นก็มี ญาติผู้ใหญ่ฝากให้ไปอยู่กับท่านแล้วผมก็ ติดตามท่านไปเรื่อยนะครับ จากนครบาลก็ไปอยู่ที่ภาค2ไปอยู่พัทยาไปสงขลากลับมาภาค1ก็จนท่านขึ้นผู้ช่วยนะครับผมก็ลงมาทำงานโรงพักนะครับ ก็ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้กำกับการสืบสวนตำรวจนครบาล9นะครับก็ดูแลพื้นที่ ตรงพื้นที่แถบนี้นะครับเป็นฝั่งธน 10 สถานี ก็มีท่าข้ามบางขุนเทียนนะครับแสมดำ เทียนทะเลนะครับภาษีเจริญบางบอนหลักสองหนองแขม หนองค้างภู เพชรเกษมนะครับ10ที่ก็ จะเป็นเส้นพระราม2กาญจนาภิเษกบางบอนเอกชัยแล้วก็เพชรเกษมเป็นหลักนะครับ สำหรับ สมาชิก ท่านใดที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของบก.9ก็ปวารณาตัวยินดีรับใช้นะครับเป็นพรรคพวกนายก็เหมือนเป็นพรรคพวกผมนะครับมีปัญหาติดขัดเดือดร้อนถูกรังแกนะครับ ก็โทรศัพท์บอกได้นะครับผมก็ยินดีบริการอย่างที่บอกนะครับก็คือ ถ้าไม่มีนายก็ไม่มีผมวันนี้นะครับ นายก็เหมือน ท่านธวัชชัยก็เหมือนพ่อของผมอีกคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพรรคพวกท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่ผมต้องเคารพนับถือดูแลนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้เพราะว่าผมเนี่ยย้ายบ่อยนะครับ ช่วงหลังเลิกพิมพ์นามบัตรนะครับเพราะว่าย้ายทุกปีนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ไว้ถ้าสะดวกจดก็จดไว้นะครับแล้วก็แชร์ต่อกันได้080นะครับ080 480
เอาใครจดสักคนแล้วเข้าชมรมเลย
แล้วก็84ตัวนะครับ080 480แล้วก็84ตัวนะครับจำได้มีแค่เลข0เลข4เลข8นะครับ 080480 แล้วก็84ตัวนะครับ ชื่อเล่นผมชื่อสันนะครับ ก็เรียกผู้กำกับสันนะครับ ถ้ามีตำรวจ สืบเก้าหรือว่าในพื้นที่นะครับ ไปเจาะแจ๊ะรังแกรังควานอะไรก็บอกได้ มันก็อาจจะมีตำรวจเกเรบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ก็ต้องเช็คก่อนบางทีเป็นตำรวจจริงตำรวจปลอมก็มีนะครับ ผมเป็นลูกน้องพี่เจ็ดนะครับท่านรองเจ็ดก็เป็นรองผู้การนครบาล9อยู่ที่นี่ ก็ มาวันนี้ไม่ได้นัดกันนะครับ เจอกันโดยบังเอิญนะครับ ก็เพิ่งรู้ว่าพี่เจ็ดอยู่กลุ่มนี้เหมือนกันนะครับ ก็ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ เรียกผมผู้กำกับสันแล้วกันนะครับ หรือว่าเรียกสันธรรมดาก็ได้นะครับ ก็ยินดีนะครับ ครั้งต่อไปถ้ามีโอกาสก็ขอมาร่วมรับประทานอาหารด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณ จากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้ กำลังใจ น้ำใจไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ ปลานี หลั่งไหล ผมขอ ฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดัง กว่าใครใคร เพราะคุณ ผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา
นะครับแล้วก็เป็นพระที่เรานำไปประดิษฐานไว้ที่ เชียงกลางนะครับนะฮะขอเชิญคุณประภัสกับท่านผู้ช่วยด้วยครับผมนะฮะครับ
กล้องหน่อยครับ
อันนี้เป็นปลั๊กที่สำหรับใช้ international นะฮะ เวลาเราเสียบสามขาเข้าบ้านเรา เวลาเราเอาสินค้าจากต่างประเทศมาเนี่ย เราสามารถใช้ได้หมดเลย เสียบเข้าไปเพื่อเสียบได้หมดเขาจะมีบอกอยู่ข้างหลังนะครับว่าใช้กับประเทศ
แสนตรมระทมเศร้า เงียบเหงา หงอย ยามราตรีที่หวนคอยคอยเจ้า เฝ้าฝัน หา น้องอยู่ไหนไม่เห็น มี หรือว่า น้องหลงเพลินวิมาหรือใครซ่อนน้องไว้ในป่า ที่สั่งเมื่อมองหาน้องเนืองนวง ดวงหรือไทยพี่ทุกตรมระทมเศร้า เฝ้าโหยหวน ดวงกมลพี่ร้องครวญชวนเรียกเรียกชมสี ดันดนหา น้องพี่ไม่มีสางสา นิทราไม่ลงถาม งามเหมือนภาพในตา เธอสวยกว่ามารี งามเฉิดโฉมเทพีท่าทีคล้ายนางเอาเอง ฉันกลัวดวงนี้คงเหมือน มานี เป็นที่วันเพ็ญ พลางเหมือนกี่บัวแย้
ฝากเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาววาวอยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา เอาไว้ ฝากไปในแสงดวง ดาวที่ส่องประกายวับวาววาวอยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี เก็บฟ้ามาสานถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อบอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียง
ยามเช้า พี่ก็เฝ้า คิดถึงน้อง ยามสาย พี่หมายจ้อง เที่ยวมองหา ยามบ่าย พี่วุ่นวายถึงการดา ยามเย็น ไม่เห็นหน้า ภาวะสุข พี่ลอยรักให้ ฝากใจในสายแม่กลองขอเชิญให้น้อง ครองความรักไว้เถิดนา สายชนเชี่ยวนา แท้ใจรักจริงของพี่ รักลอยมาดี ต่อใจที่คอยใฝ่หา นางนวลขาวผ่อง ไม่ผ่องเกินนวลแก้วตาเหลือนวลนวลกว่า นวลนกนวลปลาไหนไหน กระแสเล็ก